ครับ สวัสดีครับ สล่าเต๋ครับ ก็ห่างหายกันไปเมินครับ ท้ายบลูพับยังทำอยู่นะครับ ท้ายบลูพับงานอัดลม PCP นะครับ ทำอยู่นะครับ มีหลากหลายนะครับ อันนี้เจ็ดท้ายนี่เป็นงานสั่งทำนะครับ งานไม้สักสั่งทำนะครับ ก็มีห้อง 32 35 38 นะครับ ก็สนใจสั่งงานแอดไลน์มาได้นะครับ TAY18416 นะครับ ครับ สำหรับรอบนี้นะครับ ผู้ที่ติดตามคลิปสล่านะครับ จะมีท้ายปืนอัดลมนะครับ แจกสองท้ายนะครับ แจกสองท้ายนะครับ อัดลมร่อง 25/16 นะครับ 16 มิล 25/16 มิลนะครับ แจกสองท้ายนะครับ กติกาง่ายๆ นะครับ เลขท้ายสองตัวของงวดรางวัลที่ 16 วันที่ 16 นี้นะครับ 16 มกรานะครับ เลขท้ายสองตัวนะครับ สองตัวล่างรัฐบาลนะครับ ผู้ที่ตอบถูกมานะครับ ได้ท้ายสองท้ายนี้เลยนะครับ สล่าส่งให้นะครับ บ่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ผู้ที่ตอบถูกนะครับ ครับ ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องงานสล่าด้วยนะครับ ขอบคุณครับ